เหรียญเสมาสมปรารถนา เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากคอน้ำเต้าเงินครับ
ครับ
หลวงปู่หมุนที่ตาสีโลเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับ เหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนที่ตาสีโลครับ
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงครับ รุ่นเจริญลาภครับ องค์นี้เป็นบล็อกนิยมสุดนะครับ ประคำสิบเก้าหนา
ครับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้จะพามาชมพระเครื่องร้านแจ็คเสมา จะมีพระเครื่องชุดหลวงปู่หมุน อีกชุดหนึ่งครับที่ทางร้านแจ็คเสมา จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและได้ศึกษากันนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็สามารถทักหรือโทรหาเขาได้นะครับ ไปชมในคลิปนี้นะครับว่าจะมีรุ่นไหนมั่งนะครับของหลวงปู่หมุนที่แจ็คเสมาจะเอามาให้เราชมกันนะครับติดตามชมในคลิปนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่ร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมพระเครื่องที่ร้านแจ็คเสมาพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่นิดสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับวันนี้ว่าจะเอาหลวงปู่หมุนมาให้ชมนะฮะพระเครื่องหลวงปู่หมุนใช่ไหมครับ
วันนี้ผมก็มีหลวงปู่หมุน บางส่วนมาแบ่งปันนะครับ เป็นนี่เลยครับ เหรียญเสมาสมปรารถนา
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากคอน้ำเต้าเงินครับ
ครับ
หลวงปู่หมุนที่ตาสีโลเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับ
ครับ
ออกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับจำนวนการสร้างสามร้อยองค์ครับ
นี่นะ
นี่ครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนครึ่งองค์ครับก็จะมีตอกโคดอุ โคดทอ
ครับ
เลขเก้าไทยก็คือย่อมาจากเก้าแผ่นดินมหาสมปรารถนาครับ
นี่นะองค์นี้นะ
ครับผม นี่ครับ
มีสร้างกี่เนื้อครับแบบนี้
แบบนี้มีสร้างเนื้อเนื้อนี้เลยครับ
เหรอ
ก็จะมีเป็นเป็นเป็นอ่าหน้ากากหน้ากากเงินก็มีครับแต่องค์นี้เขาเรียกว่าคอน้ำเต้าเงินครับ
นี่นะ
สร้างสามร้อยองค์ครับองค์นี้สวยมากครับ
โอ้สวยจริง
สวยผิวเดิมจมูกคม ไม่ผ่านการไม่ผ่านการเช็ดล้างนะครับ
ๆนี่นะ
แดงหน้าหลังครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมทองครับหนาปึ๊ก
อืม
องค์นี้ออกให้บูชา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ
นี่นะ
ครับผม องค์ต่อไปนี้นะครับ ผมขอแนะนำเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนที่ตาสีโลครับ
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รุ่นเจริญลาภครับ องค์นี้เป็นบล็อกนิยมสุดนะครับประคำสิบเก้าหนา องค์นี้ก็ถือว่าสวยครับ จมูกจมูกสวยโคตรชัดผิวประหลอดหน้าหลังครับ
เนาะ
เรียบทองฝังเพชรซีแซดนะครับ
นี่นะ
ครับผมองค์นี้ออกให้บูชาที่ สามหมื่นสองพัน บาทครับ
ตรงนี้นะก็สามารถมาชมองค์จริงได้ทุกองค์เนาะที่ร้านแจ็คเสมาศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม
ครับผม
ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ขอบคุณแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำพระเครื่องหลวงปู่หมุนมาให้ชมนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ